ตัวเองคิดว่าชีวิตตัวเองอ่ะมีค่ากี่บาทลองค่อยคิดนะอุ้ยคำถามง่ายๆอ่ะตอบไม่ได้งั้นเปลี่ยนคำถามอีกนิดนึงเหมือนในคอนเทนต์ที่เขียนไว้ถ้าตอนนี้ตัวเองไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองมีค่ากี่บาทง,งั้นลองไปถามนายจ้างตัวเองดูแล้วกันเขาซื้อชีวิตคุณในแต่ละวันอ่ะกี่บาทเอ้าจริงๆก็ในเมื่อมันไม่มีตักกาที่อะไรเลยที่จะมาบอกว่าชีวิตเรามีค่ากี่บาท ลองไปถามคนที่คุณขายชีวิตคุณให้เขาดูสิคุณจะได้รู้ไงว่าเขาซื้อชีวิตคุณไปในมูลค่ากี่บาทเราทุกคนเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตใช่ไหมเราก็ได้ยินคำนี้โคตรบ่อยเลยหลายๆคนพิมพ์มาบอกว่าหาประเมินค่าไม่ได้ประเมินค่าไม่ได้แจ๋วเลยอ่ะกี่บาทดีอ่ะประเมินไม่ได้อ่ะชีวิตกูแม่งโคตรมีค่าเลยแต่ทุกวันนี้กูเลือกไปทํางานเดือนละกี่บาทเดือนเท่าไหร่เดือนละสองหมื่นเพื่อจะใช้ชีวิตจริงนะคุณขายเวลาของคุณคุณขายชีวิตของคุณเองเพื่อแลกกับเงินก้อนนี้จริงนะ มีในจ้างตีราคาให้เรียบร้อยมีตัวเราเองตกลงรับค่าจ้างเท่านั้นด้วยนั่นแหละครับมูลค่าชีวิตเราหรือไม่จริงอ่ะถ้าเกิดตอนนี้คุณมีสอง0มบาทต่อเดือนที่คุณไปทํางานประจําหรือคุณไปขายของตลาดนัดแล้วคุณตัดกําลงกําไรอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยหารเลยครับหาร30ก่อนเลยแสดงว่าวันละ666บาทวันละ666บาทหารด้วย8นะฮะผมใช้มาตรฐานค่าเฉลี่ยของการทำงาน8ชั่วโมงต่อวันแสดงว่าชีวิตเรามีค่า ที่เราขายออกไปชั่วโมงละ8 3บาทนี่คือมูลค่าชีวิตที่เราเนี่ยควรจะได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอยู่กับครอบครัวมีความสุขมองเห็นโลกกว้างอะไรก็ตามแต่ครับเราเป็นคนเลือกที่จะรับค่าจ้างเท่านี้ด้วยตัวเราเองไหมไม่ได้ดูถูกกันเลยนะโอยอย่างนี้เนี่ยกูทำงานแค่เดือนละหมื่นแสดงว่ากูค่าตัวน้อยกูมีค่าน้อยไหมไม่ใช่ครับงั้นผมถามต่อ ความแตกต่างของเรื่องมูลค่าชีวิตของเรามันต่างกันที่ความรู้หรือเปล่าสำหรับผมนะผมว่าไม่น่าใช่คุณเคยเห็นด็อกเตอร์เป็นลูกจ้างคนจบป .4 ไหมคุณเคยเห็นคนจบปริญญาตรีเป็นลูกจ้างคนเรียนไม่จบป .6 ไหมนะถูกป่ะนั่นแสดงว่าความรู้ไม่ใช่ตัวตัดสินนะฮะแล้วมันคือมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะโอกาสโอกาสมีรอยเต็มอากาศไปหมดเลยครับอยู่ที่ว่าตัวคุณเองเ่เลือกจะรับมันหรือเปล่าทอนนี้แต่ สิ่งที่เกี่ยวข้องที่สุดเลยครคือการเลือกทำครับมูลค่าชีวิตที่เราใช้ทุกวันนี้เราเป็นคนเลือกเองเสมอครับไม่มีใครมีค่ามากกว่ากันแต่เราเลือกที่จะรับเท่าไหร่เนี่อยู่ที่ตัวเราเองเลยมันคือสิ่งที่คุณเลือกครับคุณเลือกที่จะเป็นอะไรก็ได้งั้นที่ผมถามไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่าแล้วถ้าเกิดคุณมีรายได้ ชั่วโมงละ3,750บาทนะครับคูณ8ชั่วโมงนะครับนี่คือชั่วโมงการทำงานของมนุษย์ปกติสแสดงว่าคุณมีรายได้วันละ30,000บาทครับคูณ30วันคุณมีรายได้อยู่ที่9,000แสบาทต่อเดือนตอนนี้ผมมีรายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ9,000แสบาทผมออกมานั่งไลฟ์คุยกับพี่1ชั่วโมงผมมีรายได้เข้ามา3,750บาทเป็นพยศเรียนจบสูงหรอครับไม่ผมเกเร แล้วผมก็เรียนไม่จบฮนะแล้วผมได้โอกาสดีกว่าทุกคนเหรอก็ไม่ใช่ไอคนที่ได้โอกาสดีพร้อมๆกับผมแต่ไม่ได้แบบนี้ก็มีจริงนะเพราะฉะนั้นปเด็นมันอยู่ตรงนี้เองที่ผมอยากจะส่งต่อเรื่องราวฮนะเรื่องราวในวันนี้คือคุณกําหนดชีวิตคุณเองได้คุณเลือกรับโอกาสอะไรก็ได้ในโลกนี้คนระับเออแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วคุณเห็นว่าคุณเก็ตกับโอกาสนั้นได้คุณก็แค่ทํามัน แล้วถ้าเกิดคุณทำสำเร็จอะทีเดียวพลิกชีวิตโบะเลยนะผมมีรายได้นาะทีละ62บาทถ้าพี่เป็นคนได้แบบนี้ชีวิตพี่จะเป็นยังไงครับอ่ามีคนบอกมามันขึ้นอยู่กับความสามารถตนเองและศักยภาพในตัวเองเป็นสองส่วนที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยแต่รู้อะไรไหมสองเรื่องนั้นเป็นสองเรื่องที่พัฒนาได้ เรียนรู้ได้มันไม่เกี่ยวกับโชคชะตาราศีหรือสิ่งที่มึงเกิดมาแล้วคุณพ่อคุณแม่กูเป็นแบบนั้นกูอองงนต้องอย่างนั้นกูต้องอย่างนี้ไม่เกี่ยวเลยแล้วถ้าไม่เลือกที่จะพัฒนาไม่เลือกที่จะปรับปรุงไม่เลือกที่จะเพิ่มพูนศักยภาพของตัวเราก็ไม่น่าแปลกใจป่ะครับที่ทําไมชีวิตเราถึงมีค่าไม่เท่ากันเพราะเก่งเหรอเพราะเรียนสูงเหรอเพราะเฮงเหรอไม่เลยครับเพราะเลือกที่จะทําเพื่อให้ได้แบบนี้ ใช้เวลาระหว่าง,างพักผ่อนอยู่ที่ฮ่องกงมาส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับพี่ๆน้องๆบุญกุศลที่พวกเราได้มานะครับจากการไปทําบุญาสถานทีต่ต่างๆในฮ่องกงทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสักการะบูชามาก็าขออวยพรให้พีพน่น้องทุกคนประสบความสําเร็จหมดนหมดนี้หมดสินมีเงินล้านเข้าบัญชีภายในสิ้นปีนี้ทุกคนนะครับสาธุ